ให้กำลังใจท่านแม่ทัพภาคที่สอง
โอ้สุดยอดเลยครับ ท่านทำวันนี้ก่อนท่านเกษียณอีกสองเดือนนี่ถือว่าเป็นเกียรติวงศ์ตระกูลดีไม่ดีท่านได้รับ รางวัลจากดาวจากโรงเรียนนายร้อยจปรครับสุดยอดครับผมคนอุดรนะครับท่านแม่ทัพท่านก็คนอุดรหัวใจเดียวกันครับผมนักรบ นักรบค่ายปักธงชัยครับผมยิน ยินดีกับท่านแม่ทัพครับก่อนที่เกษียณท่านสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลของท่านสุดยอดครับผมผมยอมรับครับท่านอย่าไปเล่นการเมืองนะครับถ้าท่านจบภารกิจเกษียณไปแล้วนี่ให้ท่านเช้าเช้ากวาดบ้านจิบกาแฟ แล้วก็ทำบุญนะครับท่านแม่ทัพนี่คือความสุขบั้นปลายของชีวิตบั้นปลายของชีวิตของคนแก่ๆหลังเกษียณครับผม
คิดคิดว่ายุทธวิธีของท่านแม่ทัพที่ในการรบในครั้งนี้เป็นไงครับ
นะ โอ้ในสุดยอดครับนักรบแท้แน่นอนก่อนที่ท่านจะได้ติดแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยท่านเก่งนะนักรบเนี่ยถ้าผ่านตั้งแต่ร้อยตรียันร้อยเอกเนี่ยถือว่าสุดยอดนะผ่านความเป็นมามาได้เนี่ยก่อนที่จะเรียนเรียนหลักสูตรชั้นนายพันเรียนเสนี่นะตั้งแต่พันตรีมาเนี่ยร้อยเอกปั๊บเนี่ย นักเรียนในร้อยที่ว่าเก่งๆเนี่ยผ่านร้อยตรีผ่านสนามมายันถึงร้อยเอกเนี่ยถือว่าสุดยอดนะไอ้ที่ผมเคยประสบการณ์ของผมนะที่เคยเตะตะกุ้งตะก้ออยู่ด้วยกันตั้งแต่ร้อยตรียันร้อยเอกเนี่ยถือว่าเก่งครับผม